Samsung Galaxy Z Fold ห้า เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม เป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอพับได้รุ่นที่ สอง ของ Samsung ที่ได้รับการอัปเกรด จาก Galaxy Z Fold สี่ เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง Galaxy Z Fold ห้า มาพร้อมกับหน้าจอแสกงอผลหลักขนาด เจ็ดจุดหก นิ้วความละเอียด หนึ่งเจ็ดหกแปด by สองพันสองร้อยแปด พิกเซล และหน้าจอแสดงผลภายนอกขนาด หกจุดสอง นิ้วความละเอียด แปดร้อยสามสิบสอง by สองพันสองร้อยหกสิบแปด พิกเซลขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง และมาพร้อมกับหน่วยความจำแรมขนาด สิบสอง จี บี และหน่วยความจำภายในขนาด สองร้อยห้าสิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี หรือ หนึ่ง ที บี กล้องหลักด้านหลังมีความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี สิบสอง เอ็ม พี และ สิบ เอ็ม พี ส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด สิบ เอ็ม พี Galaxy Z Fold ห้า ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม และมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สี่พันสี่ร้อย เอ็ม เอ เอช Galaxy Z Fold ห้า เป็นสมาร์ทโฟนที่ทรงพลัง และใช้งานได้หลากหลายเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ และใช้งานสองหน้าจอพร้อมกันคุณสมบัติที่โดดเด่นของ Galaxy Z Fold ห้า ได้แก่หน้าจอแสดงผลหลักขนาดใหญ่ เจ็ดจุดหก นิ้ว หน้าจอแสดงผลภายนอก ขนาด หกจุดสอง นิ้วชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง หน่วยความจำแรมขนาด สิบสอง จี บี หน่วยความจำภายในขนาด สองร้อยห้าสิบหก จี บี ห้าร้อยสิบสอง จี บี หรือ หนึ่ง ที บี กล้องหลัก ตักด้านหลังมีความละเอียด ห้าสิบ เอ็ม พี สิบสอง เอ็ม พี และ สิบ เอ็ม พี กล้องหน้ามีความละเอียด สิบ เอ็ม พี ระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม แบตเตอรี่ขนาด สี่พันสี่ร้อย เอ็ม เอ เอช Galaxy Z Fold ห้า วางจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์